สวัสดีครับ วันนี้ในช่องปอเช่กับพาคิงเกมเมอร์ วันนี้เราจะมาเล่น map นี้เลยครับ map ทางออกที่8มาดูครับว่าจะผ่านหรือเปล่า มาครับมาครับมาดูกันเลยตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ตรงห้องแรกแล้วนะครับ เจอไอ้ลุงแก่นะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงต้องไปดูต้อง ดูของรอบๆนะครับ ว่าแถวนี้มีอะไรหรือเปล่า ดูรังมันครับว่ามีรอยข่วนหรือเปล่า ไม่มีอะไรครับด่านแรกนะครับ น่าจะ ชิวๆเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ ก็อยู่ stage 2นะครับ มาดูกันว่าจะไปยังไงเนี่ยต่อ ช่วยสังเกตด้วยนะครับ มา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  เอ้ยไอแหล่งนี่มีอะไรบ้าง ไอ้ลุงนี่นะครับ น่าจะเป็น อีแก่แถวบ้านนะครับ มาแบบ ตอนนี้ ฮะ เมื่อกี้มีอะไรผิดสังเกตเหรอ น่าจะมีแล้วครับ แต่ผมน่าจะมองไม่เห็น เอามา
อายมีบ่อาย
เริ่มเลยได้ โอ้สูบบ้องมาแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ต้องกลับหัวนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะไปอยู่ stage 0ได้นะครับ ลุงเมื่อกี้นะครับพอน่าจะสูบทั้งวี่ทั้งวันเลยนะครับ มาครับ ต่อครับต่อ ตอนนี้เราก็หาไปเรื่อยๆครับ ดูลุงนี่ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรปะเนี่ยไอ้ลุงเวน โอ้ยมีโทรศัพท์ด้วยนอไอโฟนป่ะครับ ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง โอเค ลุงปกติ ไป ตอนนี้นะครับเราก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ชิลๆครับ เกมนี้ เป็นเกมที่แบบชิลที่สุดแล้ว ตอบ stage 2ครับ เย้ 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 มาครับมาตอบโดยลุงเรนนี่นะครับ ใช่เปล่า ใช่เปล่า ดูรูปนะครับ ดูป้ายด้วยนะครับ ครับ รูปน่าจะไม่มีอะไรนะครับ มากันต่อครับ ตอนนี้ เราจะไปเรื่อยครับ อันนี้น่าจะไม่มีอะไรผิดสังเกตนะครับ โอเค stage 3แล้ว มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป มาครับ มาครับ ป้ายมีอะไรผิดสังเกต ห้ามสูบบุหรี่ โอเคครับ ห้ามสูบบุหรี่จริงๆนะครับ ไอ้ลุงนี่มีอะไรแปลกๆอีกแล้วนะ ทำไมหน้ามันยุบอย่างนั้นนะลุงเอ้ย ห้ามสูบบุหรี่ โอเค ป้ายถูกนะครับ มาดูกันครับตอนนี้ เราก็อยู่ตรง stage ที่เท่าไหร่แล้ว stage ที่4แล้วนะครับ มาดูกันต่อยาวๆ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ผ่านไวๆ มาห้ามสูบบุหรี่ เฮ้ เฮ้ ลุงครับ ย้อมผมตัวไหนอะตรงไหน ไปละสวยผมงอกขึ้นแล้วไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวย้อมผมอย่างเงี้ย ไป stage ที่5แล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ห้ามสูบบุหรี่ อ่าฮะ เป็นถูก ลุงมีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า ไอ้ลุงนี่ทำตัวน่าสงสัยนะครับ แต่แม่งก็น่าสงสัยจริงอะ เออ มากันต่อครับตอนนี้ เราก็ไปกันยาวๆแล้วครับ ไปกันยาวๆ stage 6แล้วครับ เย้ เหลืออีก2 stage สุดท้าย มาดูกันยาวๆนะครับ เหลืออีก2 stage สุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน โอเคครับ ลุงนี่นะครับ ก็เช็คไว้เรื่อยครับ ไอ้ลุงเวนนี่นะครับ แม่งชอบทำตัวน่าสงสัยนะครับ มาครับ มาดูกันต่อเลยครับ กล้องวงจรปิดฮะ ทำเป็นรั้ว ไม่ใช่กล้องนี่หว่าไปต่อแล้วครับ อาหารก็น่ากินเหมือนกันนะ มาดูกันครับ ไปครับ มาดูกันสะพานครับ เฮ้ย ไม่ผ่าน โอ้โห เสียดายจัดเลย โคตรเสียดายอะครับ แต่ไม่เป็นไร ผ่านไม่ได้เว้ย ไปลุงนี่ ฮะ โทรศัพท์มึงหายไปไหนอะมึงถือไม้ไอศกรีมต้องใส่ไอติมมาแน่เลยไปเลย ไอ้แค่ไม่กินไอติมมาแน่เลย ไอ้ลุงเวน มาครับ มากันต่อเลยครับ ดูป้ายนะครับ เก็บไว้ ไอ้ลุงนี่ครับ ตอนแรกมันกินไอศกรีมครับ โอเคครับ โอเค ต้องดูกล้องวงจรปิดนะครับ ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ ก็เห็น อีผู้หญิงคนนี้ครับ ดูเขาเปิดประตูได้เปล่า เปิดไม่ได้ ไม่เป็นไร แต่ที่รู้ เราต้องวิ่งนะครับ โอเค stage 2ก็ใช่แล้ว stage 2นะครับ ตอนนี้ ยังแบบชิวๆอยู่นะครับ แต่เมื่อกี้ stage 0ได้ไง อันเนา นะครับ ลุงก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไรแปลก โอเคครับ ของทุกอย่างปกตินะครับ ไปได้แล้วครับ ของทุกอย่างปกติไปกันได้แล้ว ไม่มีอะไรผิดสังเกตแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ไอ้สี่เหลี่ยมนี้ก็มาไงนะ โอเคครับ ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรผิดสังเกตแล้ว แล้วไปกันต่อเลยนะครับ ยาวๆครับคลิปนี้ อันที่สามแล้วอันที่สามแล้ว โอ้ยไอ้เจ็ดดุ้งเลยกูมึงจะวิ่งทำไมวะไอ้ลุงเฮียนี่ ปะโถกูดุ้งเลยไอ้ลุงเวียนนี่แม่งวิ่งมาทำไม มาดูต่อกันเลยนะครับ เก็บไหมห้ามสูบบุหรี่ ก็ทุกอย่างก็ปกติครับไอ้ลุงนี่แหละแม่ง มีอะไรแปลกเปล่า มีบ้องเปล่า อะไรมีบ้องในกระเป๋านะดูทรงแล้วเก็บไว้สูบ ดูกันต่อยาวๆตอนนี้เอ้ย stage 5แล้วไป stage 5แล้วครับ เหลืออีก3 stage ใช่ไหมครับน่าจะใช่ละ โอเคตอนนี้ฮะ ฮะ ฮะ เหี้ยแม่งหน้าหาย แม่งหน้าหายได้ไงอ่ะ ร้อนแล้วร้อนเลย ตอนนี้ครับ stage 7แล้วนะครับ มันจะมีอะไรผิดสังเกตปะเนาะ อีกนิดนึงเราจะผ่านแล้วนะครับ ดูไปเรื่อยๆไอหลังลุงนี่มันมีอะไรผิดสังเกตปะเนาะ น่าจะไม่มีนะครับใกล้ผ่านแล้วครับอีกนิดนึง เดานะครับ stage นี้จะไม่มีอะไรนะครับไปกันต่อเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ stage 7เหรอ stage 7แล้วครับ stage สุดท้าย stage สุดท้าย ตอนนี้เราก็ stage สุดท้ายแล้วนะครับมาดูกันครับ ไป stage ต่อไปเราก็ผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้ไอ้ลุงนี่จะมีอะไรผิดสังเกตป่ะเนาะ น่าจะไม่มีนะครับต้องรีบไปครับ ตอนนี้นะครับ แม่งโซยมาม่านะครับไอ้นั่น หมอฟันกูไม่อยากอยู่หมอฟันเลย ไปไปไปเช็คประตูแล้วเราก็จะไปกันได้นะครับ อีกนิดนึงเราก็จะผ่านแล้วฮึบปึ๊บ ฮึบปึ๊บปึ๊บเฮ้ย stage 8เรียบร้อยครับผ่านเป็นที่เรียบร้อยทางรถไฟที่ หลงทางได้นะครับ ใครอยากตามเล่นเดี๋ยวผมแปะไว้ให้เลยนะ
แปะไว้หน้าคลิปนะครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็ โอ้เสียตา โอ้ยตากูจะบอดไอ้เหี้ย เอ้าทำไมห้องกูเป็นเงี้ย เอ้า What the hell นะครับห้องนี้ครับก็อยู่มาเป็น500ปีแล้วนะครับแต่จริงๆ50นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเคครับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับบ๊ายบาย
นี่นะครับตรงนี้เลยแปะให้นะครับบ๊ายบาย